นะโยมพ่อโยมแม่ไม่ต้อง อาตมาภาพนี่เป็นนักมวยนะคือชกอย่างเดียว <laughs> จะพูดในเชิงของวิชาการเนาะ โยมพ่อโยมแม่ไม่ได้ว่าแบบเชิง ทั่วๆไป ในฐานะของนักวิชาการที่เกี่ยวข้องกับวิชาการทางพุทธศาสนา ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นได้บอกไว้ เรากำลังมาดูว่า ในมหาปรินิพพานสูตรพระพุทธองค์นี่พูดอะไร พูดประเด็นอย่างไรเว้าประเด็นอย่างไรที่สำคัญที่เราเลี้ยวก็ไปเบิ่ง สิ่งที่สำคัญนั้นก็คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้พูดเป็นพุทธปณิธานไว้ ถ้าเราได้ศึกษาจริงๆแล้วก็จะเห็นเลยก็คือ ให้พุทธบริษัทไม่ว่าจะเป็นภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา ศึกษา เล่าเรียน พระสัทธรรม ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้เข้าใจอย่างแจ่มแจ้ง ตอนนี้นี่ เราศึกษา และเล่าเรียน ในเรื่องของพระสัทธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งแล้วหรือยัง นี่คือประเด็นที่ตั้งคำถามไว้ ในฐานะที่เรามานั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยเราเข้าใจไหม ว่าทำไมจึงต้อง ตั้ง สถานที่แห่งนี้หรือศูนย์แห่งนี้ขึ้น เราเคยไปศึกษาย้อนประวัติศาสตร์ไหมว่าสถานที่แห่งนี้นี่เป็นมาอย่างไง นี่ก็เรียกว่า เราเรียน นี่คือพุทธปณิธานข้อที่หนึ่ง ซึ่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็บอกไว้ว่า ถ้าว่าพุทธบริษัทบ่ศึกษาบ่เล่าเรียน บ่เข้าใจหลักพระสัทธรรมอย่างแจ่มแจ้งอีหลีเนี่ย เฮาสิบ่ปรินิพพานพระพุทธเจ้าเพิ่นว่าจั่งซี้เด้ นี่ ในมหาปรินิพพานสูตร พูดอย่างนี้เลย ก็แปลว่าในฐานะที่เราเป็นพุทธบริษัทก็แปลว่าเราจะต้องศึกษา ศึกษาในเรื่องของ พื้นเพเดิมของพระพุทธศาสนาว่ามีความเป็นมาอย่างไร แล้วเราจะทำความเข้าใจตรงนี้ได้อย่างไร เนี่ยนี่คือนี่คือตรงนี้ เออ ทีนี้พอเราเล่าเรียนตรงนี้เสร็จเนี่ย สิ่งที่สำคัญนั่นก็คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็พูดต่ออีกเป็นข้อที่สอง เจ้าได้เอาหลักพระสัทธรรมนั้นมาใส่ให้เกิดประโยชน์บ่ บ่แม่นว่าสร้างศูนย์ หม่องนี้บักอย่างใหญ่โตมโหระทึก แต่บ่ได้ใส่สถานที่แห่งนี้เลยมาปฏิบัติธรรมหรือมาใส่สถานที่แห่งนี้จัดกิจกรรมเลยเหมือนกับวันนี้ที่ใช้จัดกิจกรรม นี้แหละคือการใช้ประโยชน์ นี่คือการใช้ประโยชน์ ให้ให้ได้ประโยชน์อย่างสูงสุด นะ หมู่สึกว่าในจังหวัดขอนแก่นมาเบิดมาครับผมเนี่ย มาจากจังหวัดอื่นนั่นครับผมที่มานั่งอยู่นี่ อ๋อเฉพาะจังหวัดขอนแก่นโอ้ จำนวนห้าร้อยท่านไม่ใช่ธรรมดา นี่ก็คือการนำมาปฏิบัติ ซึ่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ตรัสบอกพุทธบริษัทเช่นเดียวกันว่า พวกเธอจะต้องนำเอาหลักพระสัทธรรมเนี่ย นำไปปฏิบัติให้เกิดมรรคเกิดผลอย่างแจ่มแจ้งนะ ถ้าหากว่าไม่สามารถที่จะนำไปปฏิบัติให้เกิดมรรคเกิดผลอย่างแจ่มแจ้งได้ พระพุทธองค์ก็บอกว่าเราก็จะไม่ปรินิพพาน <laughs> ใส่ศัพท์แบบบ่แม่นธรรมดา ถือว่าเป็นศัพท์ที่มีความสำคัญอย่างยิ่งใหญ่ แปลว่าพระพุทธองค์เนี่ยมอง มองมาในอนาคตแล้ว ไม่ใช่มองเฉพาะปัจจุบัน เห็นไหม นี่เขาเรียกว่ามองทะลุมิติ ผ่านมิติทางทางสังคมในขณะที่พระพุทธองค์ยังทรงพระชนม์อยู่ ว่าพุทธศาสนิกชนเนี่ยต้องนำมาใช้ให้ได้ ตอนนี้โยมพ่อโยมแม่ได้ใส่อย่างบ่ ได้ใส่อย่างแล้วตอนนี้ ที่มันเกิดประโยชน์อีหลี ตอนนี้ ได้ใส่อย่างกับหลักการทางพระพุทธศาสนาอีหลีบ่ เราได้ใช้ตรงนี้ไหม นี่คือตัวที่สำคัญ อาตมาภาพก็เลยนึกถึงส่วนส่วนหนึ่งที่มันเกิดขึ้นจากหลักตรงนี้ว่า เราจะเติมส่วนที่ขาดให้เต็มได้อย่างไร ตอนนี้เขาขาดอย่างโยมพ่อโยมแม่ ถ้าขาดเงิน ต้องเติมเงินเนี่ย <laughs> แม่นว่าสัถ้าขาดเรื่องของการปฏิบัติต้องเติมการปฏิบัติ ถ้าขาดความรู้ ต้องเข้าสู่ระบบของการศึกษาบ่นี่ นี่ขาด เออเขาขาดบ่ ตอนนี้เราขาดไหม ถ้าเราขาดเราก็ต้องไปเติมตรงนี้ ในแต่ละส่วนเพื่อให้มันเต็ม ถ้าขาดเงิน คำว่าเงินในที่นี้คืออย่างคือวัตถุที่จะเปลี่ยนแปรสภาพ ให้สิ่งต่างๆนั้นเกิดความบริบูรณ์เกิดความสมบูรณ์ นะในมิติที่ที่เราต้องการ เอออย่างอย่างเช่นมืออื่นนี่ผมเบิ่งปฏิทินแล้วนี่ เพิ่นสิถวายสังฆทานบ่ครับผม เออ คำว่าถวายสังฆทานนี่คือเป็นมหาสังฆทานอย่างยิ่งใหญ่ ถวายเนื่องในอายุวัฒนมงคลของพระเดชพระคุณ หลวงพ่อ ธรรมชโยนะครับ มีอายุวัฒนมงคลครบ แปดสิบปี นี่ นี่คือสิ่งที่สำคัญที่เราเห็น นี่นี่คือตัวนี้เขาเรียกว่าเติมนะในส่วนที่ขาดให้เต็ม ทีนี้พอเต็มแล้วเราจะทำยังไง บางคนนี่เต็มแล้วบ่หยุดจักเทื่อนะ บ่พอจักเทื่อ เพราะฉะนั้นในส่วนที่ที่เต็มเนี่ยนะ นะ ต้องรู้จักพอ คือพอดีพอเหมาะพอสมพอควร นี่คือถ้าเรามองย้อนไปที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ในข้อนี้ คือการปฏิบัตินะ คือการปฏิบัติ ลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง ลงมือแต่น้อย แต่ได้ผลผลิตอย่างมากมายมหาศาลเนี่ย เหมือนกับวันนี้ที่เราวางแผนไว้ว่าจะมีการเสวนาเนี่ย นี่เขาเรียกว่าเป็นการเชิญชวนญาติญาติโยม พุทธศาสนิกชนที่เป็นกัลยาณมิตรทุกที่ทุกอำเภอของจังหวัดขอนแก่นเนี่ยเข้ามารวมณสถานที่แห่งนี้ เป็นจำนวนถึง ห้าร้อย คน ไม่ใช่จำนวนน้อยๆ ถือว่าหาได้ยากยิ่ง นี่คือส่วนที่ที่เต็ม เต็มแล้วยังไงต่อ ก็คือพอแล้ว พอพอมีอะไรเติมอีก พอคำว่าพอเสร็จต้องรู้จักให้ คือการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อต่อใคร กลับคืนมาให้พระพุทธศาสนานี่แหละ ตรงนี้เนี่ยคือส่วนที่สำคัญเลย เราจะทำยังไงที่จะทำให้พระพุทธศาสนาของเราเนี่ยอยู่รอดปลอดภัย เหมือนกับภัยที่กำลังปรากฏอยู่ในยุคปัจจุบันนี้ ภัยที่สำคัญที่สุดก็คือภัยที่เกิดขึ้นจากตัวเราเองก็มี อันที่สองก็คือภัยซึ่งเกิดขึ้นจากภายนอกก็มา แต่ภัยที่สำคัญที่สุดก็คือภัยซึ่งเกิดขึ้นจากตนเอง คือตัวสำคัญมากๆเลย ภัยหม่องนี้นี่อาตมาภาพนึกถึงนิทานเก่าๆสมัยเก่าๆที่ครูบาอาจารย์เพิ่นเคยเล่าเรื่องกอไผ่